ภาวะเลือดออกผิดปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูกเลือดเป็นเลือดสด หรือว่ามันเป็นมูกสีน้ำตาลนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณของความผิดปกติภายในช่วงตั้งครรภ์นะคะ เช่นภาวะรกเกาะต่ำรกเกาะติดเมื่อไหร่ที่คุณแม่สังเกตว่าทารกในครรภ์หรือว่านี่ลูกดิ้นน้อยลง คุณแม่จะต้องรีบมาตรวจนะคะ ถ้าคุณแม่มีอาการผิดปกติให้คุณแม่รีบมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอาการสัญญาณเตือนที่อาจจะนำไปสู่อันตรายทั้งแม่ทั้งลูกได้ค่ะ สวัสดีค่ะ แพทย์หญิงภัทรามาศเลิศชีวการนะคะ เป็นสูตินรีแพทย์ประจำโรงพยาบาลลานนานะคะ วันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับสัญญาณเตือนของคุณแม่ขณะตั้งครรภ์นะคะ ที่ว่ามีอาการยังไงที่ผิดปกติ คุณแม่จำเป็นจะต้องสนใจหรือว่าจะต้องมาโรงพยาบาลเพื่อมาตรวจนะคะ อย่างแรกเลยก็คือเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอดนะคะ ซึ่งภาวะเลือดออกผิดปกติจากช่องคลอดเนี่ยก็มีได้ตั้งแต่ในช่วงไตรมาสที่1นะคะ ซึ่งมันอาจจะเกิดจากภาวะแท้งคุกคาม ท้องลม หรือว่าภาวะเด็กหยุดการเจริญเติบโตในครรภ์นะคะ หรือแม้กระทั่งความผิดปกติบริเวณในช่องคลอด เช่นมะเร็งปากมดลูกหรือติ่งเนื้อในปากมดลูกนะคะ ส่วนในช่วงไตรมาสที่2เนี่ยภาวะเลือดออกผิดปกติเนี่ยไม่ว่าจะเป็นมูกเลือดเป็นเลือดสด หรือว่ามันเป็นมูกสีน้ำตาลนะคะ ก็อาจจะเป็นสัญญาณของความผิดปกติภายในช่วงตั้งครรภ์นะคะ เช่นภาวะรกเกาะต่ำรกเกาะติด หรือว่ามีภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนด หรือว่ามีภาวะเส้นเลือดที่รกมีการฉีกขาดนะคะ ซึ่งอันนั้นเป็นสัญญาณอันตรายนะคะ ที่คุณแม่จะต้องรีบมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ เพื่อหาสาเหตุแล้วก็จะได้รักษาอย่างทันท่วงทีนะคะ ภาวะที่2นะคะภาวะท้องแข็งหรือเจ็บครรภ์คลอดนะคะ ซึ่งพวกนี้จะเป็นภาวะที่มีการท้องแข็งหรือท้องป้อมแข็ง คุณแม่อาจจะมีอาการเจ็บคล้ายกับปวดท้องประจำเดือนหรือปวดถ่ายร่วมด้วยนะคะ ซึ่งอาการเหล่านี้เนี่ยอาจจะเป็นสัญญาณเตือนของภาวะที่คุณแม่จะมีอาการเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนดนะคะ หรือว่ามีภาวะรกลอกตัวก่อนกำหนดนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วภาวะการเจ็บเตือนเนี่ยโดยทั่วๆไปนะคะ ในช่วงปลายไตรมาสที่2ถึงไตรมาสที่3เนี่ยในภาวะตั้งครรภ์ปกติก็อาจจะมีภาวะเจ็บเตือนได้นะคะ ซึ่งภาวะเจ็บเตือนเนี่ยจะมีแค่ท้องปั้นแข็งเป็นบางช่วงนะคะ ซึ่งอาจจะถูกกระตุ้นโดย activity ของคุณแม่ เช่น มีการเดิน การเปลี่ยนท่า การปวดปัสสาวะ ซึ่งพวกนี้มันจะมีไม่บ่อย แล้วก็คุณแม่มักจะไม่มีอาการเจ็บร่วมด้วย แต่เมื่อไหร่ที่คุณแม่มีอาการที่ท้องแข็งที ท้องปั้นแข็งบีบตัวถี่ต่อเนื่องและสม่ำเสมอ แล้วก็คุณแม่มีอาการเจ็บร่วมด้วย อาการเหล่านี้เป็นสัญญาณเตือนที่คุณแม่อาจจะมีภาวะเจ็บท้องคลอดก่อนกำหนดนะคะ คุณแม่ควรจะรีบมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ ภาวะที่3นะคะ ภาวะน้ำคร่ำแตกหรือว่าน้ำเดิน ลักษณะของถุงน้ำคร่ำรั่วหรือถุงน้ำคร่ำแตกนะคะ จะมีลักษณะเป็นน้ำที่ไหลออกจากช่องคลอดปริมาณมากและไหลอย่างต่อเนื่อง กลิ่นคาวคล้ายๆเป็นแบบคล้ายๆกลิ่นน้ำคร่ำแต่จะกั้นไม่ได้นะคะ จะไม่เหมือนกับปัสสาวะรั่วหรือปัสสาวะเล็ดนะคะ ถ้ามีภาวะน้ำเดินหรือสงสัยภาวะที่มีน้ำไหลออกจากช่องคลอด คุณแม่จะต้องรีบมาตรวจเพราะอันนั้นเป็นสัญญาณเตือนของภาวะเจ็บครรภ์คลอด หรือเจ็บครรภ์คลอดก่อนกำหนด หรือนำไปสู่การติดเชื้อใน มดลูกได้ ซึ่งจะทำให้เกิดการอักเสบติดเชื้อไปยังลูกหรือทารกได้นะคะ 4นะคะเป็นภาวะลูกดิ้นน้อยนะคะ ปกติแล้วทารกในครรภ์จะเริ่มดิ้นได้ในเมื่ออายุครรภ์ประมาณ 18-20 สัปดาห์นะคะ โดยที่คุณแม่จะสามารถรับรู้การดิ้นได้ชัดๆหลัง 20 สัปดาห์ แล้วก็จะดิ้นชัดเจนมากขึ้นเมื่ออายุครรภ์ 28 สัปดาห์เป็นต้นไปนะคะ ส่วนใหญ่เวลาคุณแม่มาฝากครรภ์เราก็จะแนะนำให้คุณแม่มีการนับลูกดิ้นด้วยเพื่อประเมินสุขภาพทารกในครรภ์ด้วยตัวเองที่บ้านนะคะ เมื่อไหร่ที่คุณแม่สังเกตว่าทารกในครรภ์หรือว่านี้ลูกดิ้นน้อยลงหรือว่าไม่ดิ้นเลยเนี่ยคุณแม่จะต้องรีบมาตรวจนะคะ เพื่อหาสาเหตุของภาวะที่มีความผิดปกติในครรภ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสายสะดือมีปัญหาสายสะดือพันคอ หรือว่ารกเสื่อมหรือรกมีปัญหาทารกมีภาวะเครียดผิดปกติ คุณแม่จะต้องมาตรวจสุขภาพทารกในครรภ์ที่โรงพยาบาลนะคะ ภาวะสุดท้ายก็คือภาวะแพ้ท้องแบบรุนแรง ซึ่งปกติอาการแพ้ท้องอาจจะพบได้โดยทั่วไปในหญิงตั้งครรภ์อยู่แล้วนะคะ โดยเฉพาะในช่วงอายุครรภ์ประมาณ 8-12 สัปดาห์นะคะ แต่ว่าการแพ้ท้องโดยปกติแล้วเนี่ย ถ้าคุณแม่ยังกินได้ตามปกติ มีแพ้อาหารบางอย่าง มีคลื่นไส้อาเจียนเวียนศีรษะได้บ้าง อาจจะไม่ได้มีอันตรายอะไร แต่เมื่อไหร่ที่คุณแม่มีภาวะแพ้ท้องแบบรุนแรง คุณแม่ไม่สามารถทานอาหารได้เลย ไม่สามารถทานน้ำได้ มีภาวะอ่อนเพลีย คลื่นไส้อาเจียนอย่างรุนแรง หรือว่ามีภาวะปัสสาวะออกน้อย มีภาวะอาการใจสั่นอ่อนเพลียอย่างรุนแรง คุณแม่จำเป็นจะต้องมาตรวจที่โรงพยาบาล เพราะบางทีอาการพวกนี้อาจจะหมายถึงภาวะขาดน้ำและเกลือแร่ผิดปกติในร่างกายได้ค่ะ ซึ่งเป็นอันตรายต่อคุณแม่และทารกในครรภ์ได้ค่ะถ้าคุณแม่มีอาการผิดปกติทั้ง 5 อย่างให้คุณแม่รีบมาตรวจที่โรงพยาบาลนะคะ เพราะว่าอาจจะเป็นอาการสัญญาณเตือนที่อาจจะนำไปสู่อันตรายทั้งแม่ทั้งลูกได้ค่ะ